ชดเชย คนถามมาเยอะเลยนะครับ ว่าตกลงใครจะได้หรือไม่ได้เกษตรกรคนไหนจะได้หรือไม่ได้นี่อธิบายยังไงครับท่านครับ
ครับเบื้องต้นอย่างนี้นะครับสำหรับเกษตรกรผู้จะมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยเนี่ยต้อง
ต่อสายอยู่นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านสมเกียรติครับ
ครับ ครับครับผมครับครับผมเกียรติครับ
ครับขอบ ครับขอบพระคุณมากนะครับให้เกียรติกับทางเพจอนุวัตจัดให้ทุกๆครั้งเลยนะฮะ
ด้วยความยินดีครับ
สำหรับหลายๆคนที่กำลังชมเพจอยู่ประมาณ 5,000 คนนะครับก็มีอะไรก็สอบถามได้นะครับท่านสมเกียรติครับตอนนี้คนสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะฮะเกี่ยวกับโครงการประกันราคาข้าวแล้วกันเนาะถ้าเราใช้ภาษาง่ายๆนะปี 63/64 ครม.เนี่ย มีมติมาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เมื่อวานนี้ทางธกส.เนี่ยเพิ่งจะเคาะเรื่องของเงินชดเชยคนถามมาเยอะเลยนะครับว่าตกลงใครจะได้หรือไม่ได้เกษตรกรคนไหนจะได้หรือไม่ได้นี่อธิบายยังไงครับท่านครับ
ครับเบื้องต้นอย่างนี้นะครับสำหรับเกษตรกรผู้จะมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวนาปี สำหรับฤดูการผลิต
ครับ
163/64 นะครับซึ่งทางกระทรวงเกษตรเองได้ให้ผู้ปลูกข้าวนะครับลง จนถึง 30 ตุลาคม 2563 นี่เป็นขั้นตอนแรกเลยนะ
1 เมษาใช่ไหมฮะท่านครับ
1 เมษาย
1 เมษายน 2563 ถึง
นใช่
31 ตุลาคม 2563
ถูกต้องครับถูกต้องครับนี่ก็หลังจากเกษตรกรขึ้นทะเบียนไว้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะแจ้งนะครับ กับกรมส่งเสริมว่าจะเก็บเกี่ยวข้าวกันช่วงไหน
ครับ
นะครับทีนี้จาก การประชุมของคณะอนุกรรมการกลางกำหนดราคาเกณฑ์อ้างอิงเมื่อวานเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ได้เคาะราคามาว่า อย่างนี้ครับคุณอนุวัฒน์
ครับ
นะข้าวที่ ประกันรายได้5ชนิดเนี่ยความชื้น
ครับ
ข้าวเปลือกหอมมะลิประกันตันละ 15,000 บาท
ครับ
ครัวเรือนละไม่เกิน14ตัน
ครับ
นะครับ ส่วนข้าวหอมมะลินอกพื้นที่เนี่ยประกันตันละ 14,000 บาท
ครับ
ครัวเรือนไม่เกิน16ตัน
ครับ
ส่วนข้าวเปลือกเจ้าราคาประกันตันละ 10,000 บาทครัวเรือน ละไม่เกิน30ตัน
ครับ
ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีประกันตันละ 11,000 บาท
ครับ
ครัวเรือนละไม่เกิน25ตัน
ครับ
แล้วก็สุดท้ายข้าวเปลือกเหนียวราคาประกันตันละ 12,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน16ตัน
ครับ
นี่เป็นราคาที่รัฐบาลประกันเพื่อให้เกษตรกร มีแรงจูงใจแล้วก็มีกำลัง นะครับที่จะผลิตและมีกำไรพอจะอยู่รอดนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ราคาข้าวตกต่ำมาก
ใช่ใช่ครับจากนั้นเนี่ยนะครับคณะกรรมการกำหนดเกณฑ์ราคากลางอ้างอิงเนี่ย
ครับ
ก็ได้เคาะราคานะครับโดยใช้หลักคร่าวๆอย่างนี้ครับใช้ราคาข้าวเฉลี่ยจาก3แหล่ง
ครับ
ย้อนหลัง7วันนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารเฉลี่ยของกรมการค้าภายในข้าวเปลือกเฉลี่ยของกรมการค้าภายใน
ครับ
แล้วก็ข้าวเปลือกเฉลี่ยของสมาคมโรงสี3ส่วนเนี่ยครับมาหาราคากลาง
ครับ ครับ
นะครับที่จะกำหนดเกณฑ์อ้างอิงนะครับสรุปกันเมื่อวานนะครับท่านผู้ฟังต้องจดจำกันไว้นะครับเมื่อวานเนี่ยเป็นงวดแรกครับนะกำหนดราคาอย่างนี้นะครับ
ครับ
ทุกประเภทเนี่ยได้รับเงินชดเชยหมด
ครับ
นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ยได้รับเงินชดเชยนะครับตันละ 2,911 บาท 17 สตางค์
ครับ
นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนข้าวหอมมะลินอกพื้นที่เนี่ย 2,137 บาท 45 สตางค์
ครับ
นะครับต่อตันส่วนข้าวเปลือกเจ้านะครับ 1,222 บาท 36 สตางค์นะข้าวหอมปทุมธานี 1,060 นะ96
ครับ
สตางค์แล้วก็สุดท้ายนะครับข้าวเปลือกเหนียว 2,080 นะครับนี้ก็จะเป็นราคาที่กำหนดมาซึ่งจะกำหนดกันทุกๆ7วันนะครับ
ครับ
ครั้งนี้ ก็จะเป็นส่วนของเกษตรกรที่ได้แจ้งว่าจะเก็บเกี่ยวกันตั้งแต่นะครับหลังผลผลิตได้นะจนกระทั่งถึงวันที่8พฤศจิกาครับ
ถึง8พฤศจิกาใช่ไหมฮะ
นะก็มี ใช่ครับจะมีครัวเรือนเกษตรกรทั้งสิ้นนะครับ 839,000 ครัวเรือนโดยประมาณนะครับ
ครับ
ที่จะได้รับเงินชดเชยครั้งนี้ วงเงินชดเชยทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 9,400 ล้าน
ครับ
นะครับนั่นก็ พี่น้องก็จะตั้งตารอฟังแล้วเงินนี้จะโอนเข้าเมื่อไหร่
ใช่ครับ
นะครับ เกษตรกรนะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว
ครับ
นั้นในงวดที่1เนี่ยธกส.นะครับเมื่อได้รับ ข้อมูลจาก กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเงินก็จะจ่ายชดเชยเข้าบัญชีเกษตรกร ภายในนะครับประมาณคาดการณ์ว่าภายในสัปดาห์หน้าวันจันทร์ที่16พฤศจิกาเนี่ยนะครับก็จะเป็นการทยอยเงินเข้าบัญชีโดยตรงถึงมือเกษตรกรผู้ที่ลงทะเบียนครับนี่ก็จะเป็นตัวคร่าวๆว่าราคาประกันหักกลบนะแล้วก็ชดเชยส่วนต่างกันนะตามที่กระผมได้นำเรียนครับคุณอนุวัฒน์ครับ
ครับนั่นหมายความว่าคนที่ก่อนหน้านี้ที่จะได้ก็คือว่าคนที่ได้แจ้งลงทะเบียนกับทางเกษตรเอาไว้ตั้งแต่1เมษายน 2563ถึง
เมษา ถูกต้อง
31ตุลาคม2563อันนี้คือแจ้งปลูกถูกไหมฮะ
แจ้งปลูกครับในการแจ้งปลูกเนี่ยคุณอนุวัฒน์นะครับหลังจากแจ้งปลูกเนี่ยเกษตรกรจะต้องบอกนะครับว่า
ครับ สองเด้งถูกไหมผมอธิบายสั้นๆแบบนี้คนที่จะได้ในเรื่องของประกันราคาข้าวประกันราคาข้าวมีข้อแม้ก็คือว่า1คือคุณเนี่ยต้องขึ้นทะเบียน กับกรมส่งเสริมการเกษตรถูกไหมฮะผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจวิธีการไปขึ้นทะเบียนเรียบแล้ว ขึ้นทะเบียนการปลูกข้าวก็คือตั้งแต่1 เมษายน 2563 ถึง 31 ตุลาคม 2563 อันนี้เนี่ยก็อยู่ที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันภาคใต้ก็จะ ช้าหน่อยก็คือ 16 มิถุนา63 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 คุณไปแจ้งกับกรมเสร็จแล้วเนี่ยว่าคุณจะปลูกข้าวแบบนี้แล้วก็จะเก็บเกี่ยวแบบนี้เก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ซึ่งรอบแรกที่คุณจะได้เงินในเรื่องของการประกันราคาข้าวเนี่ยที่มีการเคาะเรื่องของวันชดเชย เกณฑ์การชดเชยมาแล้วเนี่ยก็คือคนที่เก็บเกี่ยวก่อน 8 พฤศจิกายนคุณได้รอบแรกไปก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารอบอื่นๆไม่ได้เพราะว่าถ้าคุณไปเกี่ยวหลังวันที่ 8 พฤศจิกายนคุณก็ต้องไปรอรอบที่ 2 รอบที่ 3 รอบที่ 4 แล้วหลักเกณฑ์เรื่องของเงินชดเชยเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าหลักเกณฑ์การชดเชยจะเปลี่ยนทุก 7 วัน ถูกไหมฮะราคาที่ผมบอกไปในเพจผมเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุก 7 วันเพราะว่าต้องเอา3ส่วนมาผสมกันเรื่องของราคาอ้างอิงของข้าวจากโรงสีจากกรมการค้าภายในอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมฮะเอามาแล้วก็มาเฉลี่ยกันก็จะได้เรื่องของตัวเลขชดเชย7วันออกครั้ง7วันออกครั้งก็ต้องรอดูตัวเลขชดเชยทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ว่าจะเป็นยังไงบ้างเรื่องของข้าวประมาณนี้ นะฮะส่วน500บาทเมื่อกี้ท่านโฆษกพูดชัดเจ